สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันปรีดาวันเดินฉายจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพกับช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับสังคมรอบตัว ในอดีตการทำประมงชายฝั่งหายไปพร้อมกับป่าชายเลนที่ถูกทำลายค่ะทำให้ระบบนิเวศเปลี่ยนไปสัตว์ทะเลไม่มีที่อยู่อาศัยหลังจากที่มีการฟื้นฟูป่าชายเลนก็ทำให้ป่ามีมากขึ้นสัตว์ทะเลอย่างหอยจุ๊บแจงที่เป็นตัวบ่งชี้ถึงความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศก็กลับคืนมาทำให้ชาวบ้านมีที่ทำมาหากินริมฝั่งทะเลค่ะติดตามได้จากสารคดีเชิงข่าวเรื่องจุดเปลี่ยนคลองโคนจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ
30 ปีก่อนป่าชายเลนที่ตำบลคลองโคนจังหวัดสมุทรสงครามถูกรุกล้ำจนเสียหายหนักจากการทำนากุ้งรวมทั้งสารเคมีตกค้าง อีกทั้งการตัดไม้ป่าชายเลนเพื่อสร้างบ้านเรือนและเผาเป็นถ่านเป็นสาเหตุหลักที่ทำลายระบบนิเวศชายฝั่งเสียหายส่งผลกระทบจนชาวบ้านไม่สามารถทำประมงชายฝั่งได้
ป่าเราเมื่อก่อนเนี่ยสมบูรณ์มากสมบูรณ์ที่สุดกุ้งหอยปูปลาเต็มหมดพอกุ้งกุลามา เลี้ยงในคลองโคน มันก็ทำพาไอ้สิ่งแวดล้อมเราเสีย ทำให้ป่าชายเลนโคนล่มสลาย เมื่อ28 29 30 31เนี่ยหนูคนของโคนหนีไปที่อื่นหมดเลยไม่มีใครอยู่อีกคนเราอยู่คนแก่ๆไปไม่ไหวไม่อยากให้ทำลายป่าชายเลนเราเลยเหมือนเป็นที่อยู่อาศัยสัตว์น้ำถ้าไม่มีป่าสัตว์นั้นก็ไปหมดไม่อยู่เพราะไม่มีที่อยู่อาศัยของเขารุ่นลูกรุ่นหลานลุงเนี่ยมันจะอดตายกันคือไม่มีสัตว์น้ำมันกิน
ภายหลังจากที่เยาวชนและชาวบ้านได้เห็นความสำคัญในการฟื้นฟูป่าชายเลนให้คืนสภาพความสมบูรณ์จนเป็นแหล่งอนุบาลของสัตว์น้ำสัตว์เล็กสัตว์น้อยได้กลับคืนถิ่นชาวบ้านสามารถทำการประมงเลี้ยงชีพได้อย่างพอเพียงจนทำให้คลองโคนเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่ผู้คนกับธรรมชาติเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน
เนี่ยก็หอยจุ๊บแจงมันหายไปนานหนักหนาเพิ่งกลับมา เป็นหอยที่วัด ชี้ความว่าพื้นที่พื้นนี้สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ตัวนี้วัดชี้ได้เลย
แล้วหนูจะขึ้นยังไงอ่ะ
ใกล้ๆหนูนี่แหละเอาเชือกมาครบเปล่าหนูเชือกมาครบไหม
ครบป่ะครบ
วิถีชีวิตของคนเนี่ยมันจะต้องขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมขึ้นอยู่กับธรรมชาติ อยากให้เขาเรียนรู้ว่าเขาจะไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เขาควรจะเป็นคนสังเกตเขาควรจะเป็นคนรู้ว่าที่แต่ละที่เนี่ยมีความแตกต่างไงและมันจะทำให้ที่ตรงนั้นเนี่ยเจริญได้โดยใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ตรงนั้นเป็นหลัก
สนุกมากเลยค่ะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็ประทับใจมากที่ได้มาปลูกป่าชายเลนค่ะ
ตราบใดที่มนุษย์ยังต้องอาศัยพึ่งพาธรรมชาติ ก็ควรจะอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ให้อยู่ในสภาพที่ดีมีคุณภาพ ทั้งนี้เพื่อส่วนรวม และเพื่ออนุชนรุ่นหลังจะได้มีโอกาสพึ่งพาอาศัย และใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมที่ดีต่อไปในวันข้างหน้าอย่างยั่งยืน
นอกจากระบบนิเวศได้ฟื้นคืนกลับมาแล้วนะคะ ป่าชายเลนยังเป็นแนวป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งได้อีกด้วยค่ะ สารคดีเชิงข่าวชิ้นนี้จัดขึ้นโดยสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทย จากการประกวดโครงการสายฟ้าน้อยครั้งที่ 11 คุณผู้ชมก็สามารถร่วมเป็นนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter กับเราได้ ด้วยการแชร์มุมมองและเรื่องราวที่เกิดขึ้นใกล้ตัว มาได้ที่ facebook.com/citizenthaipbs หรือตามช่องทางที่ปรากฏอยู่นี้ค่ะเพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ